และสวัสดีท่านผู้นำบุญเจริญทีมทุกท่านตั้งแต่ ระดับผู้ก่อตั้ง จนถึงปัจจุบัน นะครับขอบคุณโอกาส ที่ได้เข้ามาได้รับเข้ามา ครับโอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่ได้กินมันก็จะละลาย วันนี้ก็ได้มา จะมาพูดถึงเรื่องทำไมต้องศรีกรุงทำไมต้อง MGM ครับ ก็ ทำไมต้องศรีกรุงก็นั่นน่ะสิ ในเนี้ยคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าทำไมทุกท่านต้องมาศรีกรุงหลายท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วผมแค่มา ย้ำคิดย้ำเตือน อีกสักรอบ เพราะศรีกรุงคือระบบ MLM สมาชิกบอกต่อสมาชิก มันไม่ใช่ขายตรง มันไม่ต้อง ลงทุนจึงไม่มีขาดทุนไม่ต้องเสียงานหลักไม่ต้องนู่นไม่ต้องนี่ไม่ต้องเดินทาง มาประชุม ไม่ต้องอีกหลายๆอย่าง ไม่สนถึง วัยวุฒิคุณวุฒิ ไม่เน้นการขายไม่บังคับยอดโอ้หลายไม่เหลือเกิน ดีไหมล่ะครับ บางคนนี้บอกว่าขาย ก็หนีแล้วได้ยินคำว่าประกันประกันก็ต้องไปตามตื้อง้อ แล้วหรือ เพื่อจะการเป็นการขาย แต่ศรีกรุงไม่ใช่การขาย เป็นการแนะนำขยายสายงาน ถ้าจะบอกว่าทำธุรกิจ ก็ต้องเป็นการขยายสายงานแนะนำบอกต่อแค่นั้นเองให้บอกต่อยังไงให้เขาซื้อสินค้าในราคาที่ถูก และมีส่วนลด มาตรฐานของแต่ละบริษัท ทำได้ยังไง ในโทรศัพท์มือถือแล้วนี่แหละเครื่องเดียวเนี่ยเรานั่งทำตรงไหนก็ได้อย่างตอนนี้ ขณะนี้ สมคิดอยู่อีกฝั่งหนึ่งเป็นถนน อีกฝั่งหนึ่งเป็นคลองผดุงกรุงเกษม ก็ทำได้ ก็นั่งคุยได้ ไม่มีอุปสรรคอะไรทั้งนั้น ถ้าหากว่าเป็นธุรกิจอื่นอย่างเช่น MLM ต้องยังไงต้องสาธิตสินค้าต้องมีสินค้ามาสาธิต ต้องสต็อกสินค้า เพื่อจะ ปรับระดับ ปรับตำแหน่ง แต่ศรีกรุงไม่ต้อง ศรีกรุงตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลย แม้แต่เดือนนี้ เป้าไม่ถึงก็ไม่ได้ลดตำแหน่งเรา นี่ว่า เข้าเรื่องทำไม ถึงต้องศรีกรุงทำไมต้อง MGM ก็มันไม่เสียเวลามันไม่เสียงานประจำเราด้วยเราทำควบคู่กับงานประจำก็ได้อยู่ที่บ้านก็ทำได้ เป็นธุรกิจที่กฎหมายบังคับ ถึงเวลาก็ต้องซื้อปีละครั้งสต็อก ปีละ5ฉบับก็ไม่ได้2ฉบับก็ไม่ได้ ต้องปีละฉบับ ในระหว่างทาง ที่อยู่กับศรีกรุง ก็มีโค้ชเข้ามาสอน สอนกันฟรีๆเลยฟรีหลายอย่างนะฟรีทั้งการติวการสอนฟรีทั้งสื่อโฆษณาฟรีทั้ง คลิปติวสอบอะไรต่างๆมีทั้งหมดเลย ที่สมคิดพูดมามันยังน้อยเรื่องของฟรี มีอีกหลายๆอย่างที่ ฟรีฟรีดอม แล้วเราจะแนะนำกับผู้ ที่สนใจ หรือ ผู้ที่อยากจะซื้อใช้แนะนำยังไงก็เข้าไปพูด บอกกล่าว แนะนำในสิ่งที่เราเคยประสบมา เราโดนแนะนำยังไงเราก็แนะนำแบบนั้นแหละ มาซื้อสิ บริษัทเรา เป็นโบรกเกอร์ แล้วก็มีอีกหลายๆบริษัทที่เป็นพันธมิตรกับเรา เรามี48สาขาทั่วประเทศ มีเลขาส่วนตัวอีก ประมาณ600กว่าชีวิต ฟรีทั้งหมด ลงทุนครั้งแรกคือ200หรือ250